Entre nous, en secret, on joue. Entre nous.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเป็นเพื่อนหน่อยดิ หรือว่า Shall We Read นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎีแพะรับบาป หรือว่า Scapegoat Theory กัน แต่ก่อนอื่นมาคุยถึงที่มาที่เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า คือในปีนี้เรามีโอกาสได้อ่านหนังสือสองเล่ม ซึ่งเขียนโดยโอสึอิจินะคะ เล่มแรกก็คือปฏิบัติการสังหารแมรี่ซู แล้วก็อีกเล่มคือซากศพสีฟ้า ทั้งสองเล่มตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Humming Books นะคะ เป็น หนังสือนิยายที่ปกสวยมากๆ แต่ว่าตอนแรกเราไม่กล้าอ่าน เพราะว่ามันดูน่ากลัวทุกคน คือดูจากปกแล้วก็ดูจากชื่ออะไรเงี้ย ซากศพสีฟ้ามันก็เออดูน่ากลัวหน่อย แต่ด้วยความที่เราได้รับนี่ค่ะ ปฏิบัติการสังหารแมรี่ซูเป็นของขวัญปีใหม่ ที่แลกหนังสือกันจากคุณปอย Sunday Library นะคะ เราก็เลยโอเค เราสู้หน่อย ก็เลยได้ขยายตลาดการอ่านของตัวเองอะสู่วรรณกรรมญี่ปุ่นที่มันแบบกว้างยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย จากการอ่านทั้งสองเรื่องนะคะ คุณอาดาจิฮิโรทากะ เป็นเจ้าของนามปากกาหลายนามปากกามากๆ เช่น นามปากกาโอซึอิจิ นาคาตะเออิจิ ยามาชิโร่อาซาโกะ และเอจิเซนมาทาโร่ ซึ่งทุกนามปากกามันมีสไตล์การเขียนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงผลงานที่เขียนภายใต้นามปากกาโอซึอิจิกัน ซึ่งทุกเล่มที่เขียนโดยโอซึอิจิอะทั้งซากศพสีฟ้าแล้วก็ปฏิบัติการสังหารแมรี่ซูอะสังเกตว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งหรือว่าบริบทหนึ่งที่โผล่มาทั้งสองเล่มเลยทุกคน คือแพะ ในแมรี่ซูอ่ะคือมีแพะหลุดออกมาจริงๆเลยนะในเรื่องอ่ะ ส่วนในซากศพสีฟ้าก็คือเป็นบทบาทของคนที่ถูกเป็นแพะรับบาปในสังคม แต่จริงๆอ่ะทั้งสองเล่มมีเรื่องของแพะรับบาปทั้งคู่นะคะ เรารู้สึกว่าทั้งสองเล่มเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากๆสำหรับการศึกษาสังคมที่แบบมีเหตุการณ์แบบแพะรับบาปเกิดขึ้นรวมถึงผลกระทบที่มันได้รับทั้งในแง่ของคนที่อยู่ในสังคมนั้นๆ แล้วก็คนที่ต้องเป็นแพะรับบาป เราจะมาพูดถึง เรื่องแรกกันก่อน ก็คือปฏิบัติการสังหารแมรี่ซู ในเรื่องนี้นะคะ ตัวเอกคือมัตสึดะ ด้วยความที่ที่บ้านเนี่ยเขาตั้งอยู่เหมือนขวางทางทางลมสัญจรนะทุกคน มันก็เลยชอบมีของประหลาดอะมาตกอยู่ที่ระเบียงห้องของมัตสึดะบ่อยๆ ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันมีวันหนึ่งที่มี หนังสือพิมพ์ค่ะ จากอนาคตมาตกลงที่ระเบียงของมัตสึดะ หน้าแรกเขียนว่ามีแพะหลุดในสถานแบบหลุดมายังสถานีแบบรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นนะเนาะ ส่วนอีกหน้านึงอ่ะ เป็นเหตุฆาตกรรมค่ะที่เกิดขึ้นในเมืองของเขา คือเพื่อนคนหนึ่งของเขาอ่ะถูกฆ่า แล้วฆาตกรอ่ะสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายตาม อืม ทีเนี้ยเขาคิดแล้วว่ามันจะต้องแบบ มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะ มัตสึดะก็เลยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยที่ตั้งใจ จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเหมือนตอนแรกอะเจ้าตัวบังเอิญไปเจอแบบคนในเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น แล้วเขาก็แบบว่าทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้ เพราะเขารู้อนาคตแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เขาก็เลยเข้าไปข้องเกี่ยวกับวาคาซากิค่ะ ที่เป็นผู้ต้องสงสัย ฆาตกรรมคาเนชิโร่เพื่อนร่วมห้อง คือด้วยบทบาทในห้องของวาคาซึกิที่เรียกได้ว่าเป็นแพะรับบาปแบบหนึ่ง คือคาเนชิโร่เนี่ยเหมือนเป็นหัวโจกที่ชอบแกล้งคนอื่นอะ ทีเนี้ยเขาเล็งวาคาซึกิไว้เพราะว่านางดู nerd nerd อะไรอย่างเงี้ย เอานะคาเนชิโร่ก็เลยแบบแกล้งแกล้งแกล้งหลายอย่างมาก จนวาคาซึกิอะแบบ ไม่โอเคมาก มันมันเขาแบบถูกเป็นถังขยะรองรับอารมณ์ของคาเนชิโร่ตลอด แล้วมันไม่มีใครเข้ามาช่วย เพราะว่าคนในสังคมอะไม่อยากที่จะแบบมีเรื่องอะกับคาเนชิโร่ เขาก็เลยให้วาคาซึกิเป็นแพะรับบาปในเรื่องนี้ไป ต่อจากนั้นนะคะ ด้วยแบบความกดดันและความเครียดต่างๆ ก็เลยทำให้วาคาซึกิอะเกิดความรู้สึกแบบเราต้องฆ่าคาเนชิโร่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็คล้ายกับเรื่องซากศพสีฟ้านะ เพราะว่าตัวเอกเนี่ยที่ชื่อว่ามาซาโอะก็ตกอยู่ในบทบาทของแพะรับบาปเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยจะเรียกว่าเข้มข้นกว่า เข้มข้นกว่าเพื่อนเรากลุ่มดาวแพะทะเลมากๆ เพราะว่าตัวเอกเนี่ยเป็นตัวที่ตกอยู่ในสถานะของแพะรับบาปเสียเอง ทำให้เราเนี่ยเห็นแบบไดนามิกหรือว่าการพัฒนาของอารมณ์ของเขาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กนักเรียนปกติจนลงเหวมาเป็นแบบแพะรับบาปแล้วถึงจุดพีคที่มันเครียดมาก ความคิดที่เกิดขึ้นความเชื่อที่เกิดขึ้นและลักษณะของการถูกทรีตหรือสังคมที่มองเขาหรือสังคมของเพื่อนที่เฟดตัวออกห่างเนี่ยมันสะท้อนออกมาให้เห็นชัดมากแล้วแบบ ใจอ่ะพออ่านแล้วใจมันอินใจมันเหมือนเขาอธิบายได้เห็นภาพมากๆเหมือนเราอยู่ในห้องนั้นด้วยเหมือนกับเราเป็นตัวเอกไปด้วยเลยอะทุกคนเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันก็เลยเราก็เลยอินกับเรื่องแพะรับบาปประมาณนึงสุดท้ายอะก็ทนไม่ไหวต้องไป research เพิ่มเติม ทีเนี้ยจากการ research เพิ่มเติมของเราเองนะแพะรับบาปหรือว่า scapegoat theory นะคะมีการใช้มานานแล้วตั้งแต่ในยุคสมัยแบบเอโดะอะคือนานมากเลยนะหรือว่าในยุคของที่เขายังฆ่าแพะเพื่อถวายเทพเจ้าอะ ตอนนั้นก็มีแพะรับบาปแล้วนะซึ่งในทั้งสองเรื่องอะก็ได้อธิบายแบบ origin หรือว่าต้นกำเนิดของทฤษฎีแพะรับบาปออกมาทั้งสองเล่มเลยซึ่งเราขอหยิบยกบางส่วนของเพื่อนเรากลุ่มดาวแพะทะเลจากหนังสือปฏิบัติการสังหารแมรี่ซูมาอ่านให้ฟัง อาซาเอลเป็นทั้งเทพตกสวรรค์ และจอมปีศาจแห่งทุ่งร้าง ในวัฒนธรรมยิวสมัยโบราณมีสิ่งที่เรียกว่าแพะของอาซาเอล เราเกิดราศีมังกร สัญลักษณ์คือแพะทะเล เลยรู้เรื่องเกี่ยวกับแพะค่อนข้างเยอะ มันเป็นพิธีกรรมที่เคยมีอยู่จริงในอดีต พิธีกรรมที่ว่านี้จัดขึ้นปีละครั้ง โดยนักบวชจะเลือกแพะตัวผู้มาสองตัว ตัวหนึ่งถวายให้พระผู้เป็นเจ้า อีกตัวถวายให้อาซาเอล ตัวที่ถวายให้พระผู้เป็นเจ้าจะถูกฆ่าเพื่อใช้เลือดสังเวย ส่วนตัวที่ถวายให้อาซาเอล หลังจากนักบวชทำการสารภาพบาปของคนทั้งหมู่บ้านแล้ว ก็จะให้แพะบรรทุกบาปของทุกคนไว้บนหลัง แล้วนำไปปล่อยในทุ่งเวิ้งว้างกันดาร มันถูกปล่อยให้มีชีวิตต่อไป โดยแบกรับบาปของผู้คนไว้ทั้งหมด นั่นแหละ แพะของอาซาเอล หรือบางทีก็เรียกว่าแพะรับบาป ซึ่งในเรื่องอะวาคาซึกิ หรือว่าคนที่พูดประโยคนี้ได้รับบทบาทเป็นแพะรับบาปในห้องอยู่แล้ว ซึ่งมันทำให้เห็นว่า เออ แพะรับบาปอะมันมีมาตั้งนานแล้วนะ บางคนน่ะเขาก็ใช้คำว่าแกะดำเพื่อโยนความรู้สึกไม่ดีลงที่คนคนนี้ก็ถือเหมือนกับว่าเป็นแพะรับบาปในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าในนิยามนะคะของการแพะรับบาปเนี่ยจริงๆมันหมายถึงกระบวนการที่บุคคลหรือกลุ่มถูกตำหนิอย่างไม่เป็นธรรมสำหรับสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำ และด้วยเหตุนี้แหล่งที่มาที่แท้จริงของปัญหาค่ะจึงไม่เคยถูกพบเห็นหรือถูกเพิกเฉยโดยเจตนา ซึ่งทฤษฎีแพะรับบาปที่ใช้ในสังคมวิทยาและจิตวิทยาเป็นวิธีหนึ่งในการสกัดกั้นความขัดแย้งและอคติระหว่างบุคคลและกลุ่ม กล่าวได้คือโอเคมีบุคคลหรือกลุ่มนะคะ สองฝ่าย แล้วทีเนี้ยมันเกิดความไม่พอใจเกิดความขัดแย้งเราไม่ชอบนายแบบเรามีปัญหากันต่างๆมันเป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ ทีนี้การที่มีบุคคลที่สามที่เรียกว่าแพะรับบาปเข้ามาแล้วเป็นที่ระบายความเครียดและอคติทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากสองกลุ่ม มันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มันขัดแย้งและตึงเครียดอะลดลง เหมือนพูดเหมือนเหมือน life saver ในในความสัมพันธ์ใช่ไหมแต่ความจริงอะ มันมี layer หรือว่าปัญหามากกว่านั้นเพราะว่าการที่ตกเป็นแพะรับบาปเนี่ยมันเป็นการเหมือนการแก้ปัญหากลไกการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างปลายเหตุและทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกเช่นกันนึกออกไหม ในการเกิดแพะรับบาปขึ้นเนี่ยเรียกว่า ส่วนหนึ่งก็เกิดจากกลไกการป้องกันตนเองของคนเรานะ คือมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ มันเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองสถานะหรือสถานการณ์ที่มันมีความตึงเครียดอะ ซึ่งในที่นี้กลไกการป้องกันตัวที่มีบทบาทนะก็คือ displacement displacement คืออะไรก่อน displacement นะคะ คือการย้ายหรือเปลี่ยนที่อารมณ์ที่มีต่อบุคคลหรือสิ่งของไปไว้ที่อื่น ซึ่งอาจมีผลเสียต่อตนเองน้อยกว่า ยกตัวอย่างเช่น นาย A โกรธเจ้านายมาจากที่ทำงาน นาย A โกรธโกรธโกรธ แต่ว่าด่าเจ้านายไม่ได้ไง เถียงเจ้านายไม่ได้ เก็บความโกรธนั้นกลับบ้าน ปรากฏว่าเจอภรรยา ด่าภรรยา ทำไมเธอทำแบบนี้ ทำไมเธอไม่ดูแลต่างๆให้ดี เนี่ยพอเธอไม่ดูแลเนี่ยก็เลยเกิดปัญหาต่างๆขึ้น นั่น โยนมาลงที่ภรรยาเฉยเลย มันก็คือการย้ายอารมณ์ความไม่พอใจอะจากเจ้านายอะมาลงที่ภรรยา ซึ่งอาจจะมีผลเสียต่อตนเองน้อยกว่า นึกออกไหม แต่ในที่นี้ค่ะ โอเคนาย A ได้ปลดปล่อยอารมณ์ หมายความว่าลดความตึงเครียดลง แต่ถามว่าภรรยาที่เป็นคนรับความเครียดมาเป็นยังไง จริงๆอะผลกระทบจากการเป็นแพะรับบาปอะมันรุนแรงและพินาศพอสมควรเลยนะสำหรับคนคนหนึ่งที่ต้องรับความไม่พอใจและความแบบเป็นสนามอารมณ์ของของคนทุกคนทั้งกลุ่มทั้งห้อง มันทำให้เกิดความรู้สึกที่มันไม่โอเคและนำมาสู่ความรู้สึกหรือความคิดด้านลบได้เยอะมาก และถามว่าในกลไกของการแพะรับบาปเนี่ยมันหนีไม่พ้นคำที่เรียกว่า dehumanize คือการลดทอนความเป็นมนุษย์ เพราะถ้าเขาเป็นมนุษย์เราไม่ treat เขาอย่างนั้นแน่นอน ถูกไหม หรือว่าอาจจะเป็น demonize คือทำให้ดูเป็นปีศาจร้าย เธออะทำอะไรก็เป็นปัญหา เธออะเป็นตัวซวย หรือว่าเป็นแบบต้นตอของทุกๆอย่าง ทุกอย่างมันดู overwhelm ขึ้น ทุกอย่างดูรุนแรงขึ้น เพราะเธอมาจากเธอ ซึ่งผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นแพะรับบาปอะมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่ไม่มีอำนาจในสังคมนะทุกคน หรือว่าเป็นชนกลุ่มน้อย เห็นได้จากแบบการเหยียดต่างๆก็ได้ เชื้อชาติ ศาสนา หรือว่าอาจจะเป็นเพศ มองจากมุมของเฮเตอร์ที่เขาแบบจู่โจม โจมตีมายังชนกลุ่มน้อยตรงนี้นะ คนที่เขาเกลียดยังไงเขาก็เกลียด แต่ว่าลองดูลักษณะเนื้อหาที่เขาโจมตีลงมา มันเป็นการดูถูก มันเป็นการด่าว่าโดยที่บางครั้งไม่มีมูลความจริง หรือว่าเลยเถิดเกินกว่าความจริงไปมาก ซึ่งถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เขาบอกว่าผู้คนที่มีแนวโน้มจะมีส่วนร่วมในการหาแพะรับบาปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเครียด หนึ่ง สอง ถูกกดขี่ หรือ สาม เกิดความรู้สึกหวาดกลัว ความรู้สึกหวาดกลัวก็ทำให้เกิดแพะรับบาปได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแบบโมโหหรือเกรี้ยวกราดเท่านั้น ซึ่งทีเนี้ยในหนังสือทั้งสองเล่มมาทุกคน เขาได้อธิบายเหตุการณ์แพะรับบาปเอาไว้ดีมากๆ ในซากศพสีฟ้าเขาอธิบายว่าในสมัยเอโดะมีกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่าเอตะและฮินิน พวกเขามีสถานภาพต่ำกว่าชนชั้นซามูไร ชาวนา ช่างฝีมือ และพ่อค้า ไม่ได้รับสิทธิ์หลายประการ ต้องทนมีชีวิตอยู่โดยถูกดูหมิ่นเหยียดหยามตลอดเวลา ชีวิตชาวนายากลำบากเช่นกัน ความรู้สึกไม่พอใจสะสมนานวันจนระเบิดออกมาในที่สุด เหล่าชาวนาลุกขึ้นจับอาวุธเข้าโจมตีคฤหาสน์ของเจ้าผู้ครองที่ดิน แต่จากการสร้างให้มีชนชั้นเอตะและฮินิน ซึ่งมีสถานภาพต่ำต้อยยิ่งกว่าชาวนา ได้ช่วยลดความรู้สึกไม่พอใจไม่ให้พุ่งสูงขึ้น พูดง่ายๆว่าทำให้เหล่าชาวนาเกิดความรู้สึกสบายใจ เพราะยังมีพวกฐานะต่ำต้อยกว่าตัวเอง กล่าวคือเอตะและฮินิน เป็นวรรณะล่างสุดที่ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อให้รัฐบาลสามารถปกครองมวลชนได้ พอได้ฟังเรื่องนี้ในชั่วโมงเรียน ผมรู้สึกหวาดกลัว เริ่มครุ่นคิดเกี่ยวกับมนุษย์ประเภทที่ว่า หากไม่มีการสร้างกติกาแบบนี้ จะไม่สามารถปัดเป่าความหวาดวิตก หรือกำจัดความไม่พอใจของตัวเองได้ ทำไมโลกมนุษย์จึงเป็นเช่นนี้ นอกจากต้องดิ้นรนให้อยู่รอดแล้ว ยังต้องหวาดกลัวสารพัด โอบกอดความหวั่นหวาดและพยายามปกป้องตัวเอง ต้องทำให้ใครสักคนเป็นตัวตลก เพื่อบรรเทาความรู้สึกหวาดกลัวตัวสั่นของตัวเอง ผมคิดว่าตัวเองคือชนชั้นล่างสุดในห้องเรียนนี้ ความไม่พอใจของทุกคนถูกโยนมาที่ผม ส่วนครูลอยตัว เขายังคงรักษาชื่อเสียงไว้ได้โดยไม่ต้องถูกตำหนิวิพากษ์วิจารณ์จากนักเรียนในชั้น ส่วนคนที่ถูกครูโกรธ เป็นผมเสมอ เพื่อนคนอื่นลอยตัว ไม่มีใครถูกดุจนร้องไห้อีก ในเมื่อมีเด็กด้อยไม่ได้เรื่องกว่าทุกคนอยู่ในชั้น จึงไม่มีใครรู้สึกเสียศักดิ์ศรี ผู้มีวรรณะต่ำสุดในชั้นก็คือผม ทุกคนเข้าใจข้อนี้ตรงกัน โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากพูด จะเห็นว่า แพะรับบาปเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกแต่รับรู้กันได้เองโดยคนในสังคม ซึ่งบางครั้งอ่ะมันทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครตั้งใจนะในความรู้สึกเรา เพราะว่าโดยมนุษย์เราอ่ะมันไม่มีใคร อยากที่จะทำร้ายคนอื่นอยู่แล้วในภาวะปกตินะ แต่ว่าในภาวะที่เครียดเนี่ยมนุษย์เรามีอยู่สองอย่างคือทำร้ายตัวเองกับทำร้ายคนอื่น ซึ่งในเหตุการณ์นี้เห็นได้ชัดว่าเขาเลือกที่จะทำร้ายคนอื่นเพื่อรักษาตัวเองให้รอดอะ แต่จริงๆอะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยก็แค่คนกลุ่มเล็กๆอะหรือว่าคนคนเดียวอะเสียสละเพื่อสังคมไม่ได้หรออะไรเงี้ย ต่อให้เขาเป็นชนกลุ่มเล็กๆอะหรือว่าต่อให้เขาเป็นแค่คนคนเดียวอะ เราจะ treat เขาแบบไม่ใช่มนุษย์แบบเนี้ย ได้หรอ มันมีสิ่งที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนอยู่นะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิต และทำตามความต้องการของตนเองตราบใดที่ไม่ได้เบียดเบียนหรือรบกวนสิทธิหรือเสรีภาพของผู้อื่น แล้วการที่ตกเป็นแพะรับบาปต่อให้สังคมเกิดความแบบ benefit หรือประโยชน์มากแค่ไหนก็ตามอะ ทั้งสองเล่มแสดงให้เห็น เอฟเฟกต์หรือว่าผลกระทบที่มีต่อคนที่ถูกทำให้เป็นแพะรับบาปอะ ออกมาแบบตีแผ่ออกมาให้เห็นได้ชัดเจนมากว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเลย ผลเสียจากการเป็นแพะรับบาปเกิดขึ้นได้ในหลายด้านเลยนะ ทั้งสูญเสียสถานะทางสังคม ทั้งปัญหาด้านการเงินจากการถูกกีดกัน นำไปสู่การแยกตัวจากสังคมหรือภาวะซึมเศร้าได้ ซึ่งจะเห็นว่า ทั้งสองเรื่องอ่ะโดยเฉพาะซากศพสีฟ้า แสดงให้เห็นถึงไดนามิกของอารมณ์ หรือว่าผลกระทบในทุกๆด้านอย่างชัดเจนมาก ในด้านอารมณ์ของมาซาโอะ แสดงให้เห็นว่าเขาอะเครียดมาก แล้วเขารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าคนอื่น รู้สึกว่าถูกแล้วที่เขาต้องถูกเหยียดหยามหรือว่าโทษในเรื่องที่เขาไม่ได้ทำจากคนอื่น เพราะมันสิ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับวรรณะที่ต่ำสุดในห้องอย่างเขา เขาสมควรที่จะได้รับแล้ว แล้วถามว่ามันควรมีคนที่จะต้องรู้สึกแบบนี้หรอ คำตอบคือไม่ เราทุกคนรู้ว่ามันไม่ควรมีใครจะต้องรู้สึกแบบนี้ แต่ว่าหนังสือทั้งสองเล่มค่ะ สะท้อนออกมาให้เราเห็นว่าบางทีในการที่จะเอาตัวรอดของเราเอง โอเค เราไม่อยากเป็นแพะ เราไม่อยากเป็นเพื่อนแพะ เพราะว่ามันทำให้แบบสถานการณ์ของเราลำบากไปด้วย แต่ว่าการเมินเฉยต่อเหตุการณ์นี้บางทีมันส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างมากมายจริงๆ ในเรื่องของซากศพสีฟ้าค่ะ ถามว่าซากศพสีฟ้าคืออะไร ในเรื่องมันเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มาซาโอะเห็นทุกครั้งที่เขารู้สึกไม่แบบ ในทุกครั้งที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัย insecure เวลาที่เขารู้สึกเศร้าแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ จะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าอาโอะหรือเด็กชายสีฟ้าปรากฏตัวขึ้นเสมอ ซึ่งในเรื่องอ่ะอาโอะเนี่ยเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความรู้สึกของมาซาโอะได้อย่างดีมากๆ แต่ พูดออกมาไม่ได้ รูปลักษณ์ของอาโอะนะทุกคน เป็นแบบโอเค เป็นเหมือนซากศพที่แบบว่าเละเทะหูตาแบบแหว่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เราเราชอบตรงส่วนส่วนหนึ่งมากๆคืออาโอะเนี่ยใส่ชุดของ ของผู้ป่วยในโรงพยาบาลจิตเวชเวลาที่แบบมีอาการทำร้ายคนอื่นน่ะทำให้ไม่สามารถขยับแขนทั้งสองข้างได้ และปากอ่ะถูกเย็บไว้ทำให้ไม่สามารถอ้าปากออกมาได้ นั่นคือภาพของคนที่ถูกตกอยู่ในภาวะของแพะรับบาป เพราะว่าเขาไม่มีปากมีเสียงที่จะพูดอะไรได้ หรือด้วยความที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีอำนาจ หรือเป็นเป็นชนกลุ่มน้อย มันทำให้เสียงของเขาอ่ะ มันไปไม่ถึงคนอื่น เพราะฉะนั้นอยากให้ลองนึกดูว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดแพะรับบาปขึ้นหรือเปล่า แล้วเราสามารถทำยังไงเนี่ยเพื่อลดสิ่งที่เรียกว่าแพะรับบาปนี้ได้ ในเมื่อเราทราบเรารู้แล้วว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเขามันรุนแรงแค่ไหน ในการบำบัดปัญหาครอบครัวเนี่ย แน่นอนครอบครัวเป็นสังคมหนึ่งเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งสังคมที่มีปัญหา มีผู้คน มีความสัมพันธ์ แน่นอนว่าในสังคมของครอบครัวมีแพะรับบาปเหมือนกัน ทีเนี้ยในการ treat แพะรับบาปในครอบครัวมันก็เหมือนการ treat แพะรับบาปในสังคม แต่ด้วยความที่คนน้อยกว่า มันอาจจะสามารถที่จะแยกปัญหาออกมาคุยกันได้ง่ายกว่า หน้าที่นี้ถ้าเกิดมีปัญหานี้เกิดขึ้นในครอบครัวนะ เขาจะมาคุยกันว่า อะไรคือสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงในครอบครัว เพราะว่าการที่มีแพะรับบาปแปลว่ามันต้องมีสาเหตุแต่ถูกซุกไว้ในพรมถูกไหม ทีเนี้ยเราจะมาลองมองโดยไม่ถึงบุคคลที่สามหรือว่านายเอที่ถูกมองเป็นแพะรับบาปเนี่ยแล้วมามองที่ตัวปัญหาจริงๆว่า อ่ะ มันมีสาเหตุจากอะไรบ้าง แล้วมาลิสต์กัน มีปัญหาอะไรบ้าง มีสาเหตุจากอะไรบ้าง ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ และเราจะทำยังไงกับปัญหานี้ได้บ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่ขอฝากเอาไว้ใน ในสังคมเราแล้วกันเนาะ ในสังคมที่ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ในเรื่องของทั้งสเกลของครอบครัว หรือว่าอาจจะสเกลของเพื่อนในชั้นเรียน หรืออาจจะสูงกว่านั้นใดๆก็ตาม อยากจะแสดงให้เห็นว่าแพะรับบาปเป็นหนึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ได้ ซึ่งโอเคมันสามารถลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมได้จริง แต่ผลกระทบที่ได้รับ คนที่ถูกเป็นแพะรับบาปอะ มันเป็นสิ่งที่คนคนหนึ่งไม่สมควรได้รับ เราก็รู้ ถ้าเป็นเราเราก็ไม่อยากรับตรงนี้เหมือนกัน และตอนจบของในทั้งสองเรื่อง ทั้งซากศพสีฟ้าและเพื่อนเรากลุ่มดาวแพะทะเลอะ มันก่อให้เกิดความตึงเครียดจนทำให้ถึงขั้นคนดีๆคนหนึ่งอะตัดสินใจที่จะฆ่าคนได้ มันหนักแค่ไหน โอเค ตอนนี้อาจจะเป็นตอนที่ดูเครียดหน่อย เราไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบว่าเครียดและดุดันขนาดนี้นะทุกคน แต่ว่าอยากที่จะแนะนำทฤษฎีทางจิตวิทยาและสังคมวิทยานะคะ ที่เรียกว่าทฤษฎีแพะรับบาปหรือว่า Scapegoat Theory เนี่ย ให้ทุกคนได้ได้รู้จักเพิ่มขึ้นในช่วงที่แบบมีความเครียดเกิดขึ้นมากมายในหลายๆสถานที่เนาะ เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ไม่อยากที่จะให้แบบเลือกจู่โจมใครคนใดคนหนึ่ง มองในแง่ของสเกลครอบครัวก็ได้ ในเหตุการณ์เนี้ยเราไม่อยากให้ครอบครัวไหน หรือว่าคนใดคนหนึ่งในครอบครัวจะต้องอยู่ในสถานะแบบนี้ เพราะว่ามันมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่กับแย่ถูกไหม อืม ก็ขอฝากไว้นะคะ ในตอนนี้เนาะ กับ ทำไมสังคมของเราถึงต้องมีแพะรับบาป เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงต้องมี แต่ก็อยากให้รู้ไว้เหมือนกันว่าไม่จำเป็นที่ทุกสังคมจะต้องมีแพะรับบาปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟัง เจอกันใน episode หน้า ขอบคุณค่ะ
Entre nous, en secret, on joue. Entre nous, et peut-être c'est fou.